ครับ ผมนายธีภางค์กร สายวงค์คำ วันนี้ผมจะมาคีย์วงจรและต่อวงจร
เนี่ยแท้นี่
PLC กับทางหมุนมอเตอร์ สาม เฟสแบบ Jogging ครับ
แค่แค่เพิ่ม
เริ่มกันเลยนะครับ
อ๋อไฟไฟเข้าฟิวติ๊กของไว้สอง
Set mon หนึ่ง exe mon หนึ่ง exe หนึ่ง exe prg exe เรามาเริ่มต่อวงจรกันเลยนะครับ
คอยจบ
xw set
นะ
x ศูนย์
แล้วก็รอเพราะว่ารีเลย์มันทำงานก่อน
exe
ไม่ได้ติ๊กไม่ได้ติ๊กต่อต้องเอาไฟมา
y
ไฟมาเข้าฟิว
สองสี่ set
แล้วก็
r
แล้วก็รีเลย์ โอ โอ ไป
set
เข้าคอยไม่ได้ติ๊ก
y สองสาม exe
เอาก็เอานิวตันมาเลย
แล้วก็ xw set
เอานิวตันมา
x หนึ่ง
เราก็วงจร
exe
ต้องต้องเอาเข้าฟิวก่อนแล้วก็
rw
ต่อ
set y สองสาม set r
หมวยสัง
set y สองสี่ exe
ไปได้ยังไงก่อน
ต่อไปเรามา save run นะครับ in
แล้วเขา
index
กดนี่เหรอ
หนึ่งเก้า exe exe
ลองลองไม่ได้ติ๊กพอเราดู
set prg
ลองเปิดเปิดเราดู
sch exe
แล้วก็ต่อ
set
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ต่อมาหามอเตอร์ดู
จุด ต่อวงจรกันเลยนะครับ
นี่ไปศูนย์นั้น
ออก
ศูนย์เซ็ต
ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ
มา
เข้าสวิตช์
รีเลย์
หนึ่งครับ
รีเลย์ปุ๊บ
จ้ำสวิตช์หนึ่งกับสวิตช์ที่สองครับ
เอาวะรีเลย์อะไรอันนี้
ถ้าจำต่อได้แต่ถ้าจำ
เดี๋ยวแรก
แต่คอยแม็ก
ที่อ่านจากเราจ้ะ
อันนี้ในตอน
อ๋อดีเลยตอนตอนที่ก็
นี่เหรอ
ทายตัวนี้
นี่ก็นี้นี่ไปศูนย์เข้าไป
ออกจากสวิตช์ที่หนึ่งครับ
หลักไฟไฟ
ไปที่ x ศูนย์ครับ
นี่แหละ
อันนี้อันนี้ที่ห้าอันนี้ที่ห้า
อ๋ออันนี้ออกไปหาไฟแม็ก
ออกจากสวิตช์ที่สองครับไป
อันนี้ออกไปหา
x หนึ่งครับ
ตอน
อาจารย์มาเลยก็ได้
ตอนนี้มากูรู้ไก่ยังไง
วิธีการทำงานของมัน
เอาวงจร ดี ซี
เอาศูนย์ครับ
กด กดสวิตช์หนึ่งอาจจะจะทำจะหมุนปกติกดสวิตช์สองมันอาจจะต้องหมุน
เข้า common ครับ
เนาะ
แล้วก็ดึงไฟดึง
อ๋อรัวไม่แกนเสีย
ค้าง
ดึงไฟยี่สิบสี่ครับ
ต่อบ้าง
เข้าที่ C Y สองสามครับ
เดี๋ยวก่อนถูกก่อนถูกก่อน
ออก Y สองสามครับ
แต่ว่ามันจะไหลอยู่อยู่ด้วย
เข้าคอยหนึ่งของรีเลย์ครับ
ที่มันเล้งไอ้หา
เอาไปจำเอาไปจำไหนที่เรือ
ออกคอยหนึ่งรีเลย์ครับ
เพราะเสียขา
เข้าที่ศูนย์ครับ
ผมอยู่บนนั่น
ออกยี่สิบสี่โวลต์ครับ
ไปหาไฟอะ หาไฟไปหา
เข้า C common ของยี่สิบสี่ Y ยี่สิบสี่ครับ
อันนี้
มัดมันนะไง
สาม
มันชวนน้ำเย็นนะมัด
หนึ่งร้อยในห้าเหรอ
บอลงงอีก
อ๋อ
ออก Y ยี่สิบสี่ครับ
อันนี้อ๋อ
เข้า
เพราะว่าเข้าใจเขาเอามาใส่
คอย สองครับรีเลย์รีเลย์ครับ
งานใช่ไหม
ออกคอยสองครับ
ไม่ใช่ไหนอยู่ไหน
เข้า
นี่ไม่บอกว่า
ศูนย์ครับ
หรือว่ากดต่อไปเลยถ้ากดต่อไปเลย
ต่อไปเอาไฟ
เออแล้วก่อนมันจะส่งงานจะได้มันจะมีอีเมลแล้วน่ะ
ของ แอล หนึ่งครับ เข้าที่ฟิวหนึ่งครับ
เดี๋ยวคนใช้ชีวิตแบบเป็นอีเมลทุกทุกครั้ง ก็จำรหัสอีเมลผมได้ แม้กูเกิดมือใส่ เดี๋ยวนี้จำได้ยัง
หมุนวันที่หก
ออกฟิวหนึ่งครับ
จำแต่อีนี้จำไม่ได้เลย
ไปที่รีเลย์ของ
ตอนนี้ก็จำไม่ได้รหัสอีเมลนะ
รีเลย์ครับ
อันนี้กับห้าอันนี้กับห้า
ไม่สนแล้ว
จำรีเลย์ที่หนึ่งครับ ไปอันที่สองครับ
มันก็มาไหนนะคิดถึงแม่ เนี่ยให้อยู่ที่เต้นไม่เข้าแล้ว
เอ็น โอ ครับ เข้าคอยของแมกเนติกครับ ตัวที่หนึ่งจากนั้นเอา เอ็น โอ ของรีเลย์ตัวที่สองนะครับ เข้าที่ C ของแมกเนติกตัวที่สองครับ
เอาแล้วแพ็กญี่ปุ่นให้ยังไม่ได้เปิดอยู่
เอา neutral นะครับ มาเข้าที่ฟิวห้าครับ เอ็มห้านะครับ มาเข้า common
คอมมอน
สองนะครับ ของแมกเนติกตัวที่สองครับ จำจาก common สองของตัวที่สองนะครับ มา common สองของตัวที่หนึ่งครับ
อ่ะอุ้ยไฟมาไอ้กี่ปีแก เนี่ยยังบัตีตัวเลยแต่เกิดบัตีได้ไง นี่ฟ้าไฟมัน
เอาลายสองกับสามนะครับ
กับไฟมันมา
เข้าที่ field ครับ
ไฟมันนี่เลย แต่มันกับมาได้ไง ผมจับงานทีนี้เอายิงคุมแพ็กเตา คุม
จำ
ตัวแพ็กคุมเนี่ยมันคุมกับบางที่ว่ามีโซมานะ
field หนึ่งนะครับเข้าที่ R ครับ
เยี่ยของคุมแล้ว โอ้โอ้โอ้
field สองนะครับ เข้าที่ S ครับ
มาดีเป็นเอนโดอ่ะเปล่า
field สามนะครับ เข้าที่ C นะครับ
กากเอนโด
field สามนะครับเข้าที่
การของแก้ได้บอส
T ครับ หรือว่าสิบสาม ออกจาก U ครับ ไปเข้าที่ Overload ครับ หนึ่ง Overload
ได้ว่าแดง
ออกจาก V ครับ ยี่สิบสอง
สามพัน
ไปเข้าที่เลขสามครับ
ตากับถึงก็ได้
ขอ Overload
เออมันเป็นทีมชาติหมดเลยนี่ว่า นะ
ออกจาก W ครับ
ถ้า
ยี่สิบสาม ไปเข้าที่ Overload ห้าครับ
ไม่ได้ทำให้เอา
แม่เล่นกับเขาก็ได้เห็นสายเอา
จากนั้นออกจากสองครับ เข้าที่มอเตอร์ครับ จากสองของ Overload นะครับ เข้าที่ U หนึ่งครับ ออกจากสี่นะครับ เข้า V ครับ ออกจากหกครับ เข้า W ครับ
ที่ห้า
จากนั้น จำ V V สอง U สอง W สอง เข้าด้วยกันครับ
นั่น Jogging เนาะ Jogging ที่ห้า เอาดิ ปักกิ่งแล้วโรงเรียน แล้วก็ที่เจ็ด เนี่ยอัพสต็อป
นำไฟออกจาก อาร์ สิบเอ็ด นะครับ มาเข้าที่ ที สิบสาม ของ magnetic ตัวที่สองนะครับ ออกจาก เอส สิบสอง ของ magnetic ตัวที่หนึ่งนะครับ เข้าที่ เอส สิบสอง ของ magnetic ตัวที่สองครับ กดสวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับ มอเตอร์หมุนนะครับ กดสวิตช์ เอส สอง มอเตอร์หมุนครับ หมุนกลับทางครับ ปล่อยสวิตช์